โอ้ยกำลังทอดกันเลยทีเดียว คุณป้ามาขายนานหรือยังครับเนี่ย
อ๋อเพิ่งได้สองวันค่ะ
อ๋อ ขายสองวันนะ โอเคเลย อืม
ไม่งั้นติด
โอ้โหแล้วรถต่อมาสวยเลย มีเตาเตาอยู่บนนี้พร้อมเลยนะ
จ้ะ
นี่นะเพื่อน
เร่งไฟ
อืม ปกติขายที่ไหนคุณป้า
ก็ขายที่เนี่ยค่ะ
อ๋อ เพิ่งมาเลยนะที่แรกเลย
จ้าเพิ่งมาจ้า
โอ้ย สุดยอด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านไก่ทอด ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับโอ้ยกำลังทอดกันเลยทีเดียว สวัสดีคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ อืมกำลังทอดอะไรครับเนี่ยคุณป้า
หนังไก่ค่ะ
หนังไก่นะ โอ
จ้า
้คุณป้ามาขายนานหรือยังครับเนี่ย
อ๋อเพิ่งได้สองวันค่ะ
อ๋อ ขายสองวันนะ โอเคเลย อุปกรณ์ยังใหม่อยู่เลยนะ
จ้ารถก็ต่อมาใหม่เพิ่งได้สองวัน
โอ้รถรถต่อมาเท่าไหร่คุณป้า
หกพันเก้าค่ะ
หกพันเก้าหลังคาด้วยไหม
จ้า หลังคาด้วยพร้อมเสร็จค่ะ
อ๋อ พร้อมเสร็จเลยนะ มีหลังคาด้วยนะครับคุณป้าใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสุก
จ้า ก็นานเหมือนกันค่ะให้มันเหลือง
อ๋อ ให้มันเหลืองนะ
จ้ะต้องคนอยู่เรื่อย
อืม
ไม่งั้นติด
โอ้โห แล้วรถต่อมาสวยเลย มีเตาเตาอยู่บนนี้พร้อมเลยนะ
จ้ะ
นี่นะเพื่อน กระทะเบอร์อะไรเนี่ยคุณป้า
สี่สิบค่ะ
สี่สิบ แพงไหมแพงไหม ราคากระทะ
ตัวนี้อู้ซื้อมานานแล้วค่ะ
อ๋อ ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทนะเป็นอลูมิเนียมนะ
จ้ะ จ้ะเป็นอลูมิเนียม
อันนี้เขาเรียกที่คนนี้เรียกอะไรฮะ
ตะแกรงค่ะ
ตะแกรงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะ
จ้ะ
กี่นิ้วไม่รู้ประมาณ
ไม่รู้กี่นิ้ว
โอ้น่าจะประมาณสิบสองนิ้วได้นะ
จ้ะ
โอเคใช้เป็นเตาเตาหัวเร่งนะ
จ้ะตาหัวเร่ง
เตาหัวเร่ง
จ้ะ
แก๊สใช้เป็นถังเล็กถังใหญ่ครับคุณป้า
หลังใหญ่ค่ะ
ถังใหญ่นะ
จ้ะ
สิบห้าโลนะ
จ้ะ
นี่นะครับเพื่อนๆ แก๊สถัง สิบห้าโลครับผม ต้องใช้เป็นหัวเร่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ้าว มาดูกันต่อ
ต้องเร่งไฟ
อืม ปกติขายที่ไหนคุณป้า
ก็ขายที่เนี่ยค่ะ
อ๋อ เพิ่งมาเลยนะที่แรกเลย
จ้าเพิ่งมา
โอ้ย
จ้า
สุดยอดเลย
โควิดทำผิด
อ่าโควิดทำพิษนะ ปกติทำอะไรอยู่คุณป้า
ทำแม่บ้านค่ะ
อ๋อเป็นแม่บ้านนะ
จ้ะ
โอเค
นักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยเดียว
อ๋อ นักเรียนไหน อ่า มาช่วย วันนี้มาช่วย
จ้ะ
มาช่วยดูนะ <laughs> ช่วยขายนะ
ช่วยขาย
ช่วงเช้าขายไหมคุณป้า
ช่วงเช้าขายตรงนู้นค่ะ
ตรงไหนฮะ ต้องเรียกอะไร
อ่า
หน้าอะไร หน้านิคม
หน้า จ่าหน้านิคม
อ๋อ กี่โมงถึงกี่โมงครับช่วงเช้า
อ๋อตีห้าถึงสามโมงค่ะ
ตีห้าถึงสามโมง
จ้ะอันนี้สามโมงเย็นถึงสามทุ่ม
แล้ว อ่า ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
เจริญศิลป์
อ๋อ หมู่บ้านเจริญศิลป์นะ
จ้ะ
โอเค
จะเหลืองแบบนั้นนะ
อ๋อ จะเหลืองแบบนี้นะ
จ้ะ
ไอ้ที่สุกแล้วนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณป้า
สิบบาทค่ะ
เป็นน่องหรืออะไรเนี่ย
เป็นสะโพกค่ะ
เป็น สะโพกแล้วก็มีน่องเลยนะ
กับน่องด้วยค่ะน่องก็สิบบาท
โอเค โอเค ข้าวเหนียวไข่ห่อ
ข้าวเหนียวห้าบาทจ้า
อ่า ข้าวเหนียวห้าบาทนะ
จ้า
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นไส้กรอกลมควันค่ะห้าบาท
ห้าบาท ตัวนู้นเอ่ย
ตอนนั้นเป็นอ่าอะไรไก่ไส้กรอกไก่ค่ะไก่ซีพีอ่ะ
ไส้กรอกไก่นะ อ๋อ เป็นของ ซี พี นะ
จ้า
โอเค แล้วก็มีผักให้ด้วยนะ ผักฟรีไหม
จ้าไปจ้าผักแอมด้วยจ้า
ครับผม มีน้ำจิ้มยังไงอะไรบ้างอ่ะ มีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
ก็มีน้ำจิ้มรสเดียวค่ะน้ำจิ้มทำมะขามใส่มะขาม
รสเดียวนะ อ๋อ ทำเองไหมฮะ น้ำจิ้ม
ไม่ได้ทำเองค่ะซื้อเอา
ซื้อมานะ โอเค
จ้ะ
แพงไหมแพงไหมน้ำจิ้ม
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทนะ
โลหนึ่งกิโลหนึ่งจ้ะ
โลนึง โอเค อืม มีแคบหมูด้วย แคบหมูขายยังไง
สิบบาทค่ะ
สิบบาทนะ โอเค
จ้า
ตรงนี้เสียค่าที่ไหมคุณป้า
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทต่อวันนะฮะอ๋อ
จ้ะ
ติดต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ติดต่อได้ที่ตรงนู้นนะคะร้านทอง
อ๋อ ติดต่อได้ที่ร้านทองนะนู่นนะครับเพื่อนๆ
จ้า
ติดต่อได้ที่ร้านทอง เอ เอ นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ ทางนี้ที่จะมาจากมหาชัยครับผม เป็นถนนเจษฎาวิถีครับผม ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคครับผม ตรงนี้จะมุ่งหน้าไปวัดบ้านไร่แล้วก็ออกทางพระรามสองครับผม เข้ามาก็จะเจอร้านฮะ อยู่หน้าร้านสกลนะครับ ขายมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่เราต้องใช้ไฟแบบไหนอะคุณป้า
ตอนแรกใส่ใช้ไฟแรงค่ะ พอใกล้ๆเหลืองก็ใช้ไฟปานกลาง
อ่าใช้ไฟปานกลางนะ
จะลดแล้ว
อ๋อพอออกเหลืองๆนะเดี๋ยวเขี่ยโชว์ให้ดูหน่อยนะ สีดูสีหน่อย นี่สีเป็นอย่างนี้ก็ใช้ไฟกลางๆนะ โอเค
จ้ะ นี่เริ่มใช้ไฟกลางแล้ว
อันนี้แบบมันเริ่มจะลอยแล้วนะ
จ้ะ เดี๋ยวจะออกมาเป็นสีเหลือง
ครับ
ทอง
สำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ร้านไก่ทอดไส้กรอกทอด ร้านคุณป้า คุณป้าชื่ออะไรครับ
ป้าเต้นค่ะ
ป้าเต้นนะโอเค
จ้ะ
ขายตอนนี้ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเช้าก็หน้านิคมอุตสาหกรรมสินสาครครับผม รวนแล้วนะกลิ่นเริ่มหอมกันเลยทีเดียว อันนี้เราต้องหมักอะไรไหมคุณป้า
หมักค่ะหมัก
หมักใช่ไหม
จ้ะหมักพริกไทยเกลือ
พริกไทย เกลือ
รสดี
รสดี
ซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาวนะครับเพื่อนๆ
จ้ะ
โอเคเลย น้ำมันนี่เราใช้เป็นน้ำมันอะไรครับ
น้ำมันน้ำมันเกสรค่ะ
น้ำมันเกสรเป็นน้ำมันพืชป่ะครับ
ถั่วเหลืองค่ะน้ำมันถั่วเหลืองจ้ะ
เป็นถั่วเหลืองนะอ๋อใช้ของดีกันเลยทีเดียว
จ้ะ
นี่เริ่มแล้วนะ เริ่มจะใช้ได้แล้ว
เนี่ยเริ่มละอีกสักพัก ใส่ใหม่จับใส่ใหม่ ไม่งั้นยุ่งแน่
นี่ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ดูเป็นแนวทางครับผม อันนี้ราคาไม่รวมมอไซค์นะครับ ถ้ามีมอไซค์อยู่แล้วก็ตามราคาที่แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวมาถามป้าครับว่าต่อกันที่ไหนนะครับ คุณป้าครับรถเราต่อที่ไหนนะฮะ
วัดตโนดเตี้ยค่ะ
อ๋ออยู่แถวไหนฮะเนี่ย
อยุธยาค่ะ
อ๋อต่ออยุธยาเลยนะโอเค
จ้ะ นี่เหลืองละร้อย
เหลืองแล้วนะ
จ้ะ ต้องเหลืองกันนี่อีกหน่อย
ต้องเหลืองอีกหน่อยนะ
จ้ะ ถ้าทอดนานไปมันก็จะแข็งเอาเอานุ่มๆ
อ๋อ นุ่มๆนะ
จ้ะ เดี๋ยวเอาถ่านให้ยาด้วย เออยาจะใส่ อันนี้เอานุ่มๆไม่เอากรอบ
ไม่เอากรอบนะ
จ้ะเอานุ่มๆ
อ่านุ่มๆนะ ถ้ากรอบจะต้องไฟอีกนิดนึงใช่ไหม
จ้ะจะไปอีกนิดนึงไปอีกสักประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
อ๋อ อ๋อ เบ็ดเสร็จนี่ใช้เวลาทั้งหมดนี่ กี่นาทีฮะ ตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่ใส่เลยนะ
ครับ
ประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ
อ๋อ ประมาณสามสิบนาทีนะเพื่อน
เพราะตอนแรกเปิดไฟแรงเลยลงชูเลย
ๆอ๋อ ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนไหมฮะ
น้ำมันร้อนค่ะ
แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะฮะ
จ้ะ
แล้วก็พอเริ่มเหลืองแล้วก็ใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆ
จ้ะเบาไฟกลางเลย
ครับผม แป้งที่เราใช้เป็นแป้งอะไรครับคุณป้า
อ๋อแป้งข้าวเจ้าค่ะ
เป็นแป้งข้าวเจ้าต้องผสมไหม
ผสมแป้งเอ่อที่วังงัวค่ะ
อ๋อ วังงัวนะโอเค
จ้ะ
แป้งวังงัวนี่เป็นแป้งอะไรป้า นี่นะครับเพื่อนๆแป้งยี่ห้อนี้นะ
ทอดไก่กรอบ จ้ะ
ทอดไก่กรอบนะ ถุงเท่าไหร่ป้า
ถุงถุงถุงสามสามสิบห้าบาทเนี่ย
สามสิบห้าบาทนะ โอเค ขอบคุณมากเลยครับผม
จ้ะ
โอ้
สิบบาท
ไหนขอดูหน่อยครับป้าครับ
ไม่มีการชั่ง
ชูหน่อย ชูหน่อย ชูด้านนี้ฮะ อ้าว โอเค สิบบาทนะฮะคุณป้า
จ้ะสิบบาท
โอเค โอเคครับคุณป้า เดี๋ยวไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ขอให้ขายได้ดีเฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ร้านไก่ทอด ไส้กรอกทอดครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม